ครับหลังจากเดินดูรถ นะครับในงานออโต้เซี่ยงไฮ้ สองพันยี่สิบสาม รู้สึกเหนื่อยหรือหิวนะครับก็ มาหาอะไรกินนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของหอที่จัดงาน ครับ ด้านหลังหรือว่าด้านข้างๆของหอนะครับที่จัดงาน ออโต้เซี่ยงไฮ้ สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะมีร้านอาหารต่างๆไว้บริการ ผู้ที่เข้ามาชมงานนะครับก็จะเป็นคล้ายๆ ฟู้ดคอร์ทนะครับแต่ว่าจะเป็นร้านใครร้านมันนะครับก็จะมีแบรนด์ นะครับก็จะมีแบรนด์แต่ละแบรนด์ ให้เลือกรับประทานนะครับก็จะมีโต๊ะไว้บริการทั้งด้านข้างๆและด้านในนะครับนี่ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ถ้าใครต้องการ ซื้ออะไรหรือ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้นะครับและนี่ครับสตาร์บัค มีไว้บริการเช่นกัน ก็มีหลากหลายอาหารนะครับ ก็วันแรกนะครับเป็นรอบสื่อมวลชนก็จะมี สื่อมวลชนจาก ประเทศจีนทั่วประเทศแล้วก็จากต่างประเทศรวมทั้ง เจ้าหน้าที่นะครับที่มาจัดงานก็จะมี มารับประทานอาหารถือว่าคึกคักทีเดียวนะครับ ก็สำหรับฮอที่จัดงานก็ถือว่ากว้างใหญ่ เดินกันเหนื่อยครับ เดินเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วหิวก็นี่ครับ ศูนย์อาหารซึ่งอยู่ด้านหลัง ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ มีทั้ง อาหารจีน อาหาร ต่างประเทศแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ดูแล้วก็จะเป็น แบรนด์จีน แต่ว่าขายอาหารต่างประเทศอย่างพวกเบอร์เกอร์พวกแซนด์วิชอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีพวก บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวราเมงต่างๆนะครับนะฮะก็จะมีคน บางคนซื้อเสร็จแล้วก็มานั่ง รับประทานอาหารด้านนอกหรือว่าจะ รับประทานในร้านก็แล้วแต่สะดวก ครับสำหรับรสชาติของอาหารนะครับ ผม รับประทานที่ร้านนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมรับประทาน อ่าเขาเรียก เหมือนแกงเห็ด ข้าว แล้วก็มี ไข่พะโล้หนึ่งลูก ครับก็ถือว่าเป็นอาหารรสชาติที่ คนไทยพอทานได้นะครับ วันนี้ผมก็รับประทานไปแล้ว เดี๋ยวไปเดินในหอเพื่อจะดู เทคโนโลยีดูรถยนต์ นะครับ รุ่นใหม่ๆกันต่อครับ ครับนี่ก็เป็นทางเดินเข้าไปสู่งาน เซี่ยงไฮ้ ออโต้โชว์นะ